สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 มีนาฮะวันนี้มาอัปเดตแนวทางการทำสวนทุเรียนโดยการ ทำปุ๋ยทำเองหรือทำปุ๋ยใช้เองนี่ครับ แนวทางการทำปุ๋ยใช้เองตอนนี้ดอกกำลังบานแล้ววันนี้ฝนตกด้วย นี่ฮะระยะดอกเหลืองเนี่ยดอกใกล้จะบานคือดอกจะเหลือง เนี่ยแล้วเราก็จะมาบานอยู่ประมาณนี้นี่ก็ประมาณ5 โมงแล้วฮะ นี่ฮะเกสรก็ไม่ได้รดน้ำแต่มีฝนพรมๆมานะฮะสังเกตว่า หญ้าเนี่ยจะเปียกๆไปหน่อย <laughs> ฝนพรมๆมาฮะแล้วก็วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่ กบเล็บเหยี่ยวต้นเล็กผมกำลังบาน นี่ฮะก็มาเก็บข้อมูลไว้ด้วยนี่ฮะกำลังจะบานแล้ว เดี๋ยวจะเอาตัวหมอนทองมาปัดไว้นี่ฮะ ก็เริ่มจะบานแล้วนี่ฮะเกสรอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ เกสรตัวเมียโผล่มาแล้วนี่ฮะเกสรตัวผู้จะล้อมรอบอยู่ข้างนอก นะฮะ แล้วก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นของกบชายน้ำ ผมเริ่มบานแล้วนี่ฮะ นี่ กบชายน้ำก็จะประมาณนี้นี่ครับ เริ่มบานแล้วนี่ฮะ นี่ก็ประมาณ 4-5 โมงละเฮ้ย5 โมงกว่าละ นี่เป็นรุ่นแรกที่บานแล้วก็นี่ฮะติดอยู่5 เม็ดอย่างนี้เลย มันเป็นกบชายน้ำฮะ นี่ก็น่าจะบานสัก2 คืนนะ 2-3 คืนนะฮะเนี่ยชุดนี้ก็จะไล่บาน จนกว่าจะหมดเนี่ยกบชายน้ำนี่เริ่มบานแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาผสมไว้ฮะ แล้วก็นู่นกบเล็บเหยี่ยว วันนี้ก็มาอัปเดตแนวทาง ที่ผมทำปุ๋ยใช้เองนี่ฮะ ในคลิปจะมีบอกอยู่มีสอนอยู่ ในช่องผมจะมีอยู่นะฮะก็ไปใช้ทุกพืชแล้วก็ จะไว้หญ้าเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เห็นไหมครับ เป็นที่อยู่ของ จุลินทรีย์เพื่อที่จะให้ปลดปล่อยธาตุอาหารที่เราใส่ไปแล้วก็สังเกตว่าเนี่ยฮะ ลูกก็จะขึ้นลูกใหญ่อย่างนี้แล้วนี่ยังไม่ได้โยงเลยนะเดี๋ยวต้องโยงนะกลัวลมจะมา ข้างบนมันลูกใหญ่แล้วนะ ลูกเบลอเลย โอ้โหลูกก็มาโลขวาแล้วโลขวาไปแล้ว นี่ฮะมีไซส์นี้ เนี่ยไซส์นี้รุ่นแรกแล้วก็รุ่นสอง รุ่นสองก็เป็นไซส์นี้ นี่ฮะรุ่นสองแล้วก็รุ่นสามก็ จะเป็นไซส์บน นี่ฮะรุ่นสาม รุ่นสามเป็นไซส์นี้ เนี่ยรุ่นสองไอ้รุ่นแรกนะฮะรุ่นสามเป็นไซส์นู้น แล้วก็รุ่นสี่เป็น <laughs> รุ่นหางแยะ กำลัง ไหม้ไปแล้วนี่ฮะแล้วก็รุ่นห้า เฮ้ยเยอะจัง <laughs> รุ่นห้า รุ่น5เป็นรุ่นนี้5รุ่น แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนจะเอาไว้แค่4รุ่นพอแล้วก็เป็นเงาะลิ้นจี่เหมือนเดิมนี่มาอัปเดต นี่ฮะก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยแนวทางการทำปุ๋ยใช้เอง ของผมนะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งแล้ว นี่ก็เริ่มแต่งกิ่ง ชุดระยะชิดของผมแล้วทุเรียนระยะชิดนี่นะก็เริ่มแต่งแล้ว เดี๋ยวปีนี้ปีหน้าก็จะเอาแล้วนี่ฮะก็พริกไม่ได้เก็บเลย นี่เป็นพริกอิโต้นี่ฮะแดงอย่างนี้นะ นี่เดี๋ยวจะต้องเก็บแล้วนี่ฮะ วันนี้มาอัปเดตยามเย็นๆนะ ก็พอดีว่ามาเก็บบันทึกไว้ด้วยว่าวันนี้จะต้องผสมเกสรตัวกบเล็บเหี่ยวฮะ แล้วก็กบชายน้ำฮะเป็นดอกบานชุดแรกคือ คืนแรกฮะแต่หมอนทองนี่บาน ก็คืนนี้ก็น่าจะเป็นคืน น่าจะหมดแล้วแหละหมอนทอง รุ่นนี้แล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งฮะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูด้วย ว่าตอนนี้เป็นประมาณไหนแล้วเดี๋ยวพาดูหลังบ้านนะ ผมทำคลิปนี้ผมไม่เคยตัดต่อเลยนะ <laughs> ทำแบบเรียวๆเลยแค่สับกล้องหน้ากล้องหลังอย่างเดียวเอง อยากให้เพื่อนเห็นที่ผมทำนี่ฮะ แล้วผมไม่มีสคริปต์ผมนึกอยากทำผมทำผมพูดผมเล่าให้ฟัง ทั้งหมดเลยฮะเพราะแนวทางผมก็จะเป็นทำแบบเรียวๆตลอดนี่ครับ นี่ขึ้นลูกประมาณนี้แล้วนี่ครับผมก็แต่งไปนิดนึงแล้ว นี่ฮะแต่งไปนิดนึงแล้วเห็นไหมครับ นี่ฮะแต่งไปบ้างแล้วก็มีส่วนร่วงที่โดนฝนโดนอะไรนะ นี่ฮะ นี่ฝนยังปล่อยอยู่เลยตอนนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็นแถวเลย นี่ก็เดี๋ยวประมาณนี้นี่ฮะ นี่ ติดหมดแล้วนี่ผมแต่งออกไปหมดแล้วแต่งด้วยสลัดด้วยเนี่ย คีบแต่งอย่างนี้เราคีบแต่งหักหักแต่งแต่นี้ก็จะมีสลัด ตอนนี้คีบเหมือนกัน เนี่ยอยู่บนต้นอยู่อันนี้ พอเราแต่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นลูกเร็วฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ อยู่ประมาณนี้ 4-5 ลูก กิ่งนี้ก็จะว่าได้3ลูก4ลูกเองนี่ครับ ชมความสวยงามของเขาอีกเนี่ย เห็นไหมครับ ทำแบบแนวไม่พ่นยาฆ่าแมลงได้เลยเห็นไหมฮะมันก็เหมือนอินทรีย์แหละเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีน้อย เราใช้มูลวัวเป็นหลักฮะ แล้วก็หว่านไปบนหญ้าโดยไม่ได้ตัดนี่ฮะใช้คุม ให้ดูกบไอ้ นี่ผมนี่ครับโอ้โหก้านยาว นี่ฮะก้านยาวเป็นพวงเลยผมจะไว้เป็นพวงเลยนะ1พวงแล้วก็มีอันนี้พวงหนึ่งนี่ อันนี้พวงหนึ่งก้านยาว ก็จะมีอยู่ตรงนี้อีก 2-3 พวงนี่ฮะ อ่ะก็ เป็นอีกหนึ่งวัน ที่จะเดี๋ยวจะมา ผสมเกสรตัว กบ ชายน้ำกับกบเล็บเหี่ยววันที่7มีนา2568เป็นอีกหนึ่งปีในการทำทุเรียน ในรูปแบบให้ธาตุอาหารครบและให้ธาตุอาหารครบโดย แนวทางผมจะไม่ได้ปรับเรื่อง pH ไม่ได้สนใจเรื่อง pH เลยฮะ คือ pH จะเป็นยังไงผมไม่ได้สนใจเพราะว่าผมให้ธาตุอาหารครบแล้วก็ มีการเล่นแร่แปรธาตุคือเอาตัว โดโลไมต์จากกรมวิชาการเกษตร มาเพื่อ เป็นตัวตรึงปุ๋ยก็คือตัวแรกประจุฮะประจุบวกประจุลบเนี่ยฮะแล้วก็ใช้จุลินทรีย์แล้วก็ใช้มูลวัวเนี่ยฮะ มาเป็นตัวแรกประจุให้แล้วก็มาเติมลงในดิน ในระบบที่ผมทำได้ทุกพืชทุกอย่างฮะบอกได้เลยแล้ว ถามว่าจบไหมจบได้เลยนะตอนนี้จบแล้ว ผมคิดว่าผมจบแล้วนะใครบอกทุเรียนเรียนไม่จบไม่รู้นะแต่ผมจบไม่จบไม่รู้แต่ว่า ให้ ผลผลิตมันออกมาเพราะว่าธาตุอาหารเชื่อได้แต่ ลูกถามว่ามันก็อยู่ที่ทรง ของในแต่ละ บริบทของมันเพราะบางทีมันเป็นมีอ่อนเป็นอะไรบ้างฮะทรงมันก็จะสวยไม่สวยไม่รู้นี่ฮะก็อยู่ประมาณนี้ก็แล้วแต่บิดเบี้ยวมั่งอะไรมั่ง ฮะเพราะมันมีหลายรุ่นในต้นเดียวแต่เขาติดก็โอเคแล้วฮะรุ่นนี้ก็เหลือรุ่นแรกสัก20แล้วก็จะมีรุ่นไข่ไก่อีก เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไล่แต่งแล้วก็รุ่นแทงเข็มรุ่นดอกกำลังบานอีกรุ่นมะเขือพวงที่ยังไม่บานอีกฮะ นี่ฮะอันนี้เป็นพลอยจันทร์ พลอยจันทร์ผมก็เนี่ยสลัดไปแล้ว ชุดนี้ก็จะสลัดชุดที่ติดก็เริ่มติดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็จะเหลือไว้2ลูกเนี่ย2ลูกเนี้ยน่าจะอยู่ทั้งหมด อันนี้น่าจะสลัดแล้วก็เนี่ยพอเราแต่ง ไปด้วยเขาก็สลัดด้วยเดี๋ยวก็จะเลือกออกอย่างนี้เราไม่เอางอมากแล้วก็เอาออกไป ก็แต่งประมาณนี้ อยากทำให้เห็นว่าเนี่ยฮะแนวทางที่เราทำปุ๋ยใช้เองเนี่ยมันทำได้ ทำได้ทุกพืชเลยเนี่ยทุกพืชทุกอย่างเลย พอเราให้ธาตุอาหารที่เพียงพอแล้วก็ใช้การแลกประจุของตัว ปุ๋ยเนี่ย เป็นของตัว แร่ของตัวจุลินทรีย์ตรึงเห็นไหม หญ้าโคนก็จะเขียวที่เราใส่ ผมก็จะหว่าน ใส่ไปเลยแล้วก็มะยงชิดผมก็เก็บไปแล้วรอบนึง ลูกเท่าไข่ไก่เลย <laughs> อันนี้ก็กำลังบานกำลังมีมะยงชิดกินไปแล้ว ชุดหนึ่งเก็บกินเอง <laughs> หนามจีบไหมก็ มันก็เนี่ยประมาณเนี้ยฮะถามว่ามีไหมมันก็มีใน อย่างนี้ผมไม่รู้เขาเรียกหนามจีบหรือเปล่านะ น่าจะมีนะเนี่ยก็มีจีบบ้างนิดๆหน่อยๆมีบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรใช่ไหม โดยรวมก็ประมาณนี้ฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้ นี่ครับอันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ประมาณนี้มันเป็นธรรมชาติของมัน กำลังบานเลย อันนี้ก็มาเก็บบันทึกด้วยว่า วันนี้เดี๋ยวจะมาปัดกบเล็บเหยี่ยวปัดดอกกบเล็บเหยี่ยวฮะเพื่อที่จะผสมแล้วก็เป็นแนวทางให้ สร้างความมั่นใจให้เพื่อนๆว่าเราทำแบบนี้ทำปุ๋ยใช้เอง ทำปุ๋ยใช้เองใช้เนี่ยได้ตลอดเลยนะตรงนี้แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาอย่างที่เห็นเลยฮะก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ